มาแล้ว ไส้กรอกใต้ครับมาแล้ว รับประกันเลยว่าเป็นเกี๊ยวที่ดีนะ เกี๊ยวที่อื่นไม่อร่อยเลย ไม่รู้เปิดไหมนะ ครับสวัสดีทุกๆคนนะครับพบกับ Chaykom นะครับผมวันนี้อยู่กับ อยู่กันที่เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พาควีนมากินอาหารเช้า ขึ้นชื่อ ที่ควีนเห็นเมนูแล้วก็บ่นว่าทำไมไม่พามากินน่ะ โอเคตอนนี้อยู่ที่
อะไรอ่ะ
อะไรนะ ย่านตลาดสดเทศบาลเมืองสุราษฎร์ธานีติดไฟแดงอยู่
นี่
โอเค
หมวกมันกับบางละจันเลยอะบางละจันบางละจัน
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป เข้าซอยข้างเอ่อธนาคารกรุงไทยนะนิดเดียวตรงนี้ โอเคไปดูกันเลย ไปดูร้านนะร้านมันจะเก่าๆหน่อย
ตัวเองเปิดไม่เป็นเนี่ย
ถอดออกมาดิไม่ต้องเปิด โอ้ย
โอ้ยเปิดสิหัวโลดมาแล้วโอ้ย ทำไม โอ้ด้วย อะไร อะไรเนี่ย มันเปิดได้ตั้งแต่แรกไม่ยอมเปิด เสียเค
ไป
หัวฟูหมดแล้ว
อืม ก็บรรยากาศร้านเป็นบ้านบ้านไม้เก่าๆอยู่ข้างธนาคารกรุงไทย สาขาตลาดสดใช่ไหม
อืม หน้าก็สดมากเลย
เป็นบ้านเก่าเก่า มาแล้ว ไส้กรอกใต้ครับ ขนมปังหน้าหมูนะฮะ
อืม
เป็นไงบ้าง ใครยังไม่เคยมาลอง อาหารเช้าแบบนี้ต้องมาลอง น่าจะมีที่เดียวแหละในสุราษฎร์ ดูข้างหลัง ข้างหน้าเป็นหมู ต้องมาลองดูนะถ้าใครที่มาเที่ยวอร่อย อืม เออไส้กรอก ไส้กรอกทำเอง
หอตู้ โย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 
วันนี้อยู่ที่ร้านไอติมนำโชคนะฮะ ไอติมโบราณโบราณเจ้าเก่า ไม่รู้เปิดมานานหรือยัง
อ้าวแล้วบอกว่าโบราณได้ไงครับ
มากับใครคะ มากับใครคะ
มาร้านหลาน
สวัสดีครับผมเด็กชายบุญผายได้ชัยครับ
เออ
นี
เอ้ย
่
เด็ดหนัด
เคยเคยมากินร้านนี้ไหม
หลายรอบแล้ว
จริงเหรอ
มากับป้า
แล้วไม่เคยกินไข่แข็งเหรอ
เอาเริ่มเออเริ่มไม่เคยกินอ้าว
ไม่เคย
เนี่ยมากินไข่แข็ง
ไปไม่นั่งกับโนโน่ไปน้องจะได้ถ่ายให้สองคน
เอา มาแล้ว จะมีไข่แข็งนะครับไข่แข็งไม่เหมือนกับ
ไม่มีกับใครเธอ
ครับ
อ่ะ
ช็อกโกแลตไข่แข็ง
ไม่ไข่แข็งไม่เหมือนกับที่นู้นไม่เหมือนกับที่ภูเก็ต
ไข่แข็งไม่เหมือนกับไข่เธอ
ไข่แข็งไม่เหมือนกับที่ภูเก็ต
อ่า
มา
กินเลย กินเลย
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วไม่กินเลยดิ
เออ
มาปุ๊บอิ่มปั๊บ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าไข่แข็ง ของที่นี่นะ
อร่อยไหม อ๋อ
ชอบสุด นี่ขอสักลูก
เอาไปด้วยเลยครับ น้องๆกินช้าสุดแล้วเนี่ย
สตรอเบอรี่ อืม เหมือนสตรอเบอรี่เลย
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
นึกว่าหืออะไร
อย่าเพิ่งเจ็บหัวดิ
เจ็บหัวตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเจ็บหัว
สิบบาทค่ะสองถ้วย
อยู่ในกล้องนู้นเหมือนเด็กเอ๋อเลย
เอาจริงเหรอ
ไข่แข็งมันไม่แข็งแล้วมันอ่อนแล้ว ตักปุ๊บละลายปั๊บ โอ้ยขึ้นสมอง ขึ้นสมอง
ต้องไปฝึกมาใหม่ มันมีการันตีความอร่อยนะปีปีที่แล้วไหมสองปีที่แล้ว รายการเขามาทำนะ ใช่ไหม
ร้านเด็ดประเทศไทย
รายการร้านเด็ดประเทศไทยลองไปดูนะฮะ ก็อยู่คู่คนสุราษฎร์มานาน ร้านเก่าไม่ได้หนีไปไหน ใช่ไหม
ก็ร้านมันอยู่ที่เดิมมา
เออมันไม่หนีไปไหนเลยอ่ะโอเค ไปแล้ว
มิว
เอาครับ ต่อไปมื้อเที่ยงนี้นะครับเราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปลานะครับที่ดังที่สุดในสุราษฎร์เกี๊ยวปลาทำเอง
ใช่ แล้วก็
เนื้อปลาเน้นๆ
คนยืนต่อคิวกันเป็น ขบวนรถไฟเลยครับผม
ไปดูเลย
ไปดูกันเลย
เฮ้ยมีคนแย่งมีคนแย่ง มีคนแย่ง มีคนแย่ง อืมอ่าร้อน
อ๋อ
<laughs> ไม่เคยกินใช่ไหมเกี๊ยวแบบนี้เออ สุดยอดน้ำซุป เนี่ยที่เขาบอก ที่สุราษฎร์เขาจะทำ หาที่ภูเก็ตไม่ได้ ฟังชัดๆ
เกี๊ยวอร่อยมาก
<laughs> มากินนะสูตรเด็ดเกี๊ยวนี่ ไม่ผิดหวังเชื่อผม search ใน Google ได้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะฮะ
อืม เนื้อเด้งมากมาก อืมอร่อยมาก มันเด้ง
Go หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วสถานที่ต่อไปคือกล้วยทอดสยามธานีใช่ไหมคะ
ครับผมของอร่อยที่สุดท้ายที่จะนำเสนอวันนี้นะครับก็เป็นกล้วยทอดโรงแรมสยามธานีที่ขึ้นชื่อนะครับ เป็นกล้วยทอด อ่า จุ่มเนยที่ไม่เหมือนใคร อร่อยมากกินแล้วแบบติดใจอีกที่หนึ่งเลยจริงๆ เดี๋ยวลองไปดูไม่แพ้เกี๊ยวแน่นอน
ต้องลอง
ถึงแล้วนะฮะสยามธานีเนี่ย
บรรยากาศในร้านหรูหรามาเฮาแต่ว่ามาสั่งกล้วยทอดนะคะ
นำเสนออย่างเดียวอะ
อืม
ได้มาแล้วนะครับกล้วยทอดขอน้ำจิ้มหน่อย
นี่ น้ำจิ้มเหรอคะ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบข้นๆ
ผม ผมบอกเลยนะ
เป็นอะไรอ่ะ
ตัวตัวน้ำจิ้มนี้
เป็นเนยเหรอ
ไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าที่ในจังหวัดสุราษฎร์อ่ะไม่มีใครเลียนแบบได้เหมือนสูตรเขาแข็งมาก ก็เป็นที่ที่ว่า อร่อยนะต้องมาลอง เด็ดที่น้ำจิ้ม เด็ดที่น้ำจิ้มจริงๆ
คอนเสิร์ตเด็ดว่า
ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่ออีกที่หนึ่ง ก็ เดี๋ยวจบ อี พี นี้ด้วยการชิมกล้วยทอดกันเลยโอเค สูตรเด็ดสูตรดังของสุราษฎร์ธานี โอเคครับ ไปแล้วบ๊ายบาย โรงแรมสยามธานีกล้วยทอดเด็ด ต้องลอง อืม กินสักทีดิ อืมนั่นไง อืมน้ำจิ้มเป็นไง
เรื่อยๆจ้า